ติ๊กต็อก แมว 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 แมวมาแล้ว มานี่แล้ว
เดี๋ยวนะพาไปส่ง
อุ๊ย ดูสิ ไปดูแมวน่ารักกันนะคะ แมวนอนที่สูงจ้าเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ เมียว เมียว ต้องเงียบๆค่ะ เดี๋ยวมันโดดลงนะคะเพื่อนๆ นอนที่สูงค่ะ แมวชอบนอนที่สูงๆนะคะ เงียบๆนะคะ ค่อยๆไปนะคะ ไปค่ะ ไปแอบดูแมวกันค่ะเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆย่องไปย่องไป ถ้ามันเห็นปุ๊บมันก็จะโดดหนีเลยนะคะ ต้องค่อยๆย่องไปนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ตามไปดูแมวค่ะ แมวชั้นสูงค่ะ แมวชั้นสูง แมวมีระดับค่ะ แมวชั้นสูง แมวมีระดับนะคะเพื่อนๆ น่าอิจฉาจังเลยนะ ที่นอนก็ยังชั้นสูงเลยนะแมว เมียว เมียว เห็นแต่หางนะคะ เห็นแต่หางนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆย่องไปก่อน ย่องไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ มาดูตัวอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไหนไหนไหนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กำลังจะมาดื่มน้ำค่ะ อู้ แซ่บหลายๆเด้อ ดื่มน้ำใหญ่เลย เมียว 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 มันนึกว่าพวกมันนะคะเพื่อนๆ แมว แมว แมวกินน้ำค่ะ แมวกินน้ำนะคะ เดี๋ยวแอบดูห่างๆนะคะ มันได้ยินเสียงแล้วค่ะ มันได้ยินเสียง หันซ้ายหันขวา เอ๊ะ ใครคุยกันตรงไหนเนาะ เมียว ยังไม่ได้ยินนะคะ ยังไม่ได้ยิน มีคนแอบถ่ายรูปแมวนะคะ เมียว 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 ได้ยินเสียงแล้ว เมียว ใครเนาะ มองซ้ายมองขวา เสียงใคร เสียงใคร แมว แมว กำลังแอบฟังเสียงอยู่ค่ะ แมวโชว์หน่อยเร็วเต้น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 แมวขี้เกียจจังเลย
มาแมวมา
แมวนอนสูงมากๆจ้ะเพื่อนๆ ลงมาเต้นแล้ว แมวลงมาเต้นแล้ว ตึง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 ลงมาลงมา แอบถ่ายแมวนะคะเพื่อนๆแอบถ่ายแมว แมวกำลังนอนหลับ แมวนอนสูงมากๆอย่าพึ่ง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 อยู่ข้างบนนั่นแหละ มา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 แมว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 ชอบความสูงจ้ะที่นอนก็ยังสูงๆเลยนะจ๊ะแมวแมวแมวแอบถ่ายแมวนะคะ เวลาพักผ่อนของแมวนะคะแอบแอบนะคะ ไปดูกัน ไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งกำลังกินน้ำค่ะ อร่อยไหมอร่อยไหมแมวแมวไม่สนไม่สนไม่สนหิวน้ำไม่หิวน้ำแมวแมวหันมามองหันมามองกินน้ำต่อแมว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 ไม่สนมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยกลัวไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วแกล้งแมวนะคะแกล้งแมวอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นไปนอนสูงๆเลยค่ะนั่นหลับฝันดีนะตกลงมาไม่รับนะไม่รับนะนอนสูงๆอ่ะแมวแมวมีความสุขจริงเมียวเมียว แมวแมว นอนหลับ แอบแอบนะคะเพื่อนๆ แอบถ่ายแมวนะคะ เข้าไปถ่ายไกลๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าแมวเห็นแมวมันก็จะกระโดดลงมานะคะ ต้องค่อยๆแอบแอบถ่ายนะคะเพื่อนๆ เอ้าเอ้ามันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วค่ะ มันเห็นแล้วค่ะ ตกใจ ตกใจ ได้ยินเสียงคุยนะคะ ตกใจ แมว แมว